หนึ่ง ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งหน้าช่อง Cokey P ผู้ชม ตอนนี้เราอยู่กับ New Peugeot 2008 นั่นเองผู้ชม หลังจากที่เราเคยพาชมแบบคร่าวๆกันแล้ว แต่ภายในงาน Motor Expo ครั้งนี้นะครับ Peugeot 2008 เปิดราคาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผมเรียกได้ว่า เฮ้ย น่าเล่นนะ รถยนต์ segment นี้ตอนนี้นะครับ ร้อนแรงมากๆนะครับ ในกลุ่มที่เป็นแบบ บี เอส ยู วี แบบนี้นะครับ เพราะอะไรราคาดีนะสองกระทัดรัดและ สาม เลยต้องพูดให้ทราบตามตรงว่าเป็นรถที่ออปชั่นเนี่ยโหดมากๆ Blind Spot Airbag หก ลูก Rear Cross Traffic Alert Lane Keeping Cruise Control มีมาครบเลยนะครับ และที่สำคัญขุมพลังคันนี้จี๊ดจ๊าดพอตัวนะครับ กับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตรเทอร์โบ รายละเอียดรอบคันจะมีอะไรบ้างไปชมกันครับ สำหรับ Peugeot 2008 คุณผู้ชม รถยนต์คันนี้อยู่ใน segment บี เอส ยู วี นะครับ ก็ถ้าเกิดเทียบกับคู่แข่งนะ segment size เหมือนอะไรเหมือน New Honda เอช อาร์ วี เหมือน Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับ เหมือนในกลุ่ม Toyota Corolla Cross นะ แล้วก็อยู่ในกลุ่ม Nissan Kicks อะไรประมาณนั้นนะฮะ แต่แค่รุ่นเนี่ยไม่ได้มีขุมพลังที่เป็นไฮบริด เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง เทอร์โบ สาม สูบ หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้านะครับ ก็เรามาดูดีไซน์กันแว็บแรกเลยนะความที่ผมเลือกสีตัวถังสีขาวด้วยเพราะอะไร เพราะว่าเรื่องการตกแต่งต่างๆเนี่ยทั้งกระจังหน้าทั้งเรื่องของโป่งซุ้มล้อ ทั้งตัว rack หลังคาเขาเป็นสีดำไงมันจะตัดกันมากนะครับดีไซน์ยังคงความเป็นเปอร์โยอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโลโก้ สองศูนย์ศูนย์แปด นะฮะชุดโคมไฟหน้าเนี่ย ตามเอกลักษณ์ของตัวเปอร์โยเขาเลยเนี่ยจะดีไซน์เป็นประมาณเนี่ยตั้งแต่รุ่นพี่เขาแล้วจะเป็นแบบขีดๆนะจะบ่งบอกว่าเฮ้ยมันเหมือนเป็นกรงเล็บราชสีห์นะเช่นเส้นตรงนี้นะครับ Daytime Running Light ยาวมากๆ ซึ่งพอตอนกลางคืนนะผมว่าขับแล้วเนี่ยน่าจะสวยพอสมควรเลยนะครับ และไฟหน้าก็เป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ด้วยนะครับ ในส่วนของกระจังหน้าตรงนี้ความเป็นสามมิติ เขาบอกว่าหลักการดีไซน์ของเปอร์โยเนี่ยนะครับคุณจะสังเกตเห็นว่ากระจังหน้าตรงเนี้ยตรงที่ใกล้ๆราชสีห์เนี่ยจะเป็นแบบขีดเล็กๆ แล้วก็ค่อยๆยาวขึ้นเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าจะเหมือนว่ารถกำลังขับเคลื่อนอยู่นะครับคือแบบว่าเรากำลังขับด้วยความเร็วสูงนะครับในส่วนด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นตัว gloss black นะฮะซึ่งด้านหน้าตรงเนี้ยเด่นมากๆถัดลงมาด้านล่างนะฮะเซ็นเซอร์กะระยะรอบคันมีมาแล้วก็ Air Intake จะเป็นลักษณะแนวนอน แล้วก็ตามสไตล์รถที่เป็นแบบ เอส ยู วี crossover แบบนี้นะครับด้านล่างก็จะเป็นพลาสติกด้านๆเพื่อให้คุณแบบสามารถลุยได้ ground clearance เนี่ยถือว่าสามารถลุยได้เยอะกว่ารถเก๋งนะขับขี่ในบ้านเราเนี่ยสะดวกสบายและก็สบายใจนั่นเองนะครับด้านหน้าโดยรวมประมาณนี้นะครับแล้วก็สิ่งที่อยากจะบอกนะครับย้ำมาตลอดแหละว่าเปอร์โยเนี่ยคือแบรนด์ที่น่าจะเป็นทางเลือกสำหรับคนที่แบบเฮ้ยอยากแตกต่างว่ะแต่คุณมีเงินนะครับมีงบเท่าแบบรถญี่ปุ่น แต่คุณอยากได้รถที่เป็นแบบแบรนด์ยุโรปอันนี้คือความดีงามของแบรนด์นี้ ทีนี้เรามาดูในส่วนของลวดลายล้อกันต่อ ในส่วนของล้อนะ สองศูนย์ศูนย์แปด เนี่ยคุณจะได้ล้อแบบ two-tone diamond cut แบบนี้นะครับ สลับสีกันแล้วก็ดิสเบรกสี่ล้อด้วย อันนี้ความดีงามนะครับ สเปคยางที่ติดตั้งมาให้จากโรงงานเนี่ย สองหนึ่งห้าหกศูนย์ อาร์ สิบเจ็ด นะครับ ยางกู๊ดเยียร์ติดมาให้จากโรงงาน แล้วก็ความที่เป็นรถ crossover นะฮะ ตรงเนี้ยจะเป็นพลาสติกสีดำด้าน แล้วก็การเก็บงานข้างในเนี่ย ใช้ได้นะ คือเก็บงานเนียนเลย เป็นแบบพลาสติกรอบโป่งซุ้มล้อเลยนะครับ ยกขึ้นมาการตกแต่งนะฮะตรงเนี้ยจะเป็นลักษณะแบบ gloss black ทั้งหมด gloss black นะฮะพร้อมไฟเลี้ยวในตัว rack หลังคาก็เป็น gloss black เนี่ยผมถึงบอกว่าผมถึงเลือกถ่ายคันสีขาว พอมันตัดกับสีขาวแล้วเนี่ยสีดำเฮ้ยค่อนข้างชัดเจน มือจับเปิดประตูนะครับเป็นแบบ keyless เป็นการผสมระหว่าง gloss black แล้วก็ด้านบนเนี่ยเป็นโครเมียม แล้วก็ตามเอกลักษณ์ของรถแบบยกสูงขึ้นมานะครับ เรื่องของบันไดข้างต่างๆ ก็จะเน้นลุยๆ และเนี่ยเอกลักษณ์ของตัว สองศูนย์ศูนย์แปด เส้นสายด้านข้างคุณผู้ชมสังเกตไหม ด้านหน้ากับตรงเนี้ย จะเป็นเว้าเข้าหากัน ซึ่งมันจะสมมาตรมากๆ และอันเนี้ยได้รับรางวัลการดีไซน์ยอดเยี่ยมด้วยนะครับ ในส่วนด้านหลัง ตั้งแต่เสา C มาตรงนี้เป็น gloss black ทั้งหมดนะครับ มีใบปัดน้ำฝนมีมาให้นะครับ ตัวไล่ฝ้าแล้วก็ชุดโคมไฟท้ายเนี่ยยังคงเอกลักษณ์ความเป็นเปอร์โย เป็นขีดแบบนี้ แอล อี ดี ด้วย แล้วก็ ถ้าเกิดคุณมาสังเกตดีๆเนี่ย มันจะเป็น สาม มิติ นะครับ รวมไปถึงการดีไซน์ที่เชื่อมต่อกันเนี่ยเขียนเปอร์โยเนี่ยจะเป็นสีดำเช่นเดียวกัน ทีนี้เรามาดูทั้งหลังกัน นี่ ความอเนกประสงค์ของรถสไตล์นี้ก็คือการบรรทุกสัมภาระนะครับ ก็จะมีแผ่นปิดมาให้แบบนี้เลย ซึ่งนี่ผู้ชมด้านล่างก็จะมียางอะไหล่นะครับ แล้วก็จะมีหูลากจูง มีเรื่องการ service ต่างๆนะครับ พอปิดลงมาเสร็จปุ๊บ ไฟส่องสว่างมีมาให้หนึ่งจุดที่เก็บของนะ ซึ่งผมว่าเออ ไม่เบานะนะฮะใช้ได้เลย แล้วก็เวลาปิดอาจจะงง เฮ้ย ดึงตรงไหน ดึงไหน ดึงตรงนี้ นี่ อ่า ทีนี้ผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อว่านั่งแล้วสะดวกสบายขนาดไหน แล้วแอบบอกว่าชุดมาตรวัดสวยมาก ไปดูกันครับ สำหรับภายใน Peugeot สองศูนย์ศูนย์แปด คุณผู้ชมก็ยกดีไซน์มาจากรุ่นพี่หลากหลายอย่างเหมือนกัน แต่ความที่ตัวถังเขากระทัดรัดนะฮะ เรามาดูเรื่องวัสดุกันดีกว่า ในส่วนของแผงแดชบอร์ดเนี่ย ความโดดเด่นเลยตอนแรกนะฮะ ด้านบน เฮ้ย เป็นกึ่งนุ่มนะ เนี่ย กึ่งนุ่มทั้งหมดเลย นะครับแล้วก็สิ่งที่ผมชอบมาก ๆสำหรับ Peugeot นะฮะก็คือชุดมาตรวัดที่เขาเป็นดิจิตอลแล้วก็เป็นแบบ สาม มิตินะชุดมาตรวัดขนาด สิบ นิ้วอันเนี้ยคือถ้าเกิดคุณดูองศาแบบด้านข้างตรงนี้คุณจะรู้เลยว่ามันเป็น สอง ชั้น อุณหภูมิหม้อน้ำนะครับมาตรวัดถังน้ำมันนะระบบตัวรถต่างๆ แล้วก็ความเร็วที่คุณวิ่งอยู่นะฮะซึ่งมันก็จะเป็น สาม มิติมันจะเป็นแบบ สอง ชั้น ก็เป็นการสะท้อนจากกระจก ซึ่งอันเนี้ยเฮ้ยมันล้ำว่ะ หนึ่งหนึ่งเก้าแปดเนี่ยคุณได้รถแบบเนี้ยดูดีเลยนะครับ ถัดมาในส่วนของจอตรงกลางคุณผู้ชมอันนี้เป็น Entertainment ขนาด เจ็ด นิ้ว Touch Screen นะครับ ซึ่งเป็นจอลอยตัวนะฝังไปกับแดชบอร์ดตรงนี้เลย แล้วก็เป็นจอ Touch Screen ที่ลองเล่นดูซิ ก็พูดตามตรงคือลูกเล่นอาจจะไม่ได้แบบว่าแพรวพราวการ touch screen นะก็ไม่ได้แบบลื่นไหลเหมือนพวก iPad อะไรขนาดนั้น แต่ถามว่าพอใช้งานจริง ๆ แล้วเนี่ยเนี่ยเห็นปะก็ใช้งานง่ายเนี่ยเนี่ยดูคุณดูเรื่อง frame rate ต่างๆ ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่แบบว่าใช้ได้เลยการ touch screen เนี่ยโปรไฟล์ต่างๆ แต่แค่แบบอย่างที่บอกว่าตัวดีไซน์ต่างๆเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบโหฟุ้งฟิ้งอะไรขนาดนั้นนะครับใช้งานง่าย แล้วก็ถัดลงมาด้านล่างนี่ตรงนี้เป็นตัวกึ่งนุ่ม แล้วก็ลงมาตรงเนี้ยจะเป็นตัวพลาสติกทำลวดลายเป็นแบบคาร์บอน Kevlar เฮ้ย มันเสริมความสปอร์ตมานะ เพราะว่าซีรีส์ก็เป็น สองพันแปด ใช่ไหมก็จะเน้นวัยรุ่นขึ้นมา เน้นความที่เป็นสปอร์ตมากขึ้นนะครับ แล้วก็ช่องแอร์จะดีไซน์อยู่ตรงกลางตรงนี้ ไม่ผิดคาดเลยนะฮะที่รถเขาได้รางวัลการดีไซน์ยอดเยี่ยมเนี่ยนะแล้วก็ปุ่ม push start การใช้งานปกติทั่วไปเหยียบเบรกกดปุ่ม start รถยนต์ stop รถยนต์นะครับแล้วก็ลงมาตรงเนี้ยอันนี้ผมชอบฟังก์ชันนี้เหมือนกัน ก็คือตรงแดชบอร์ดตรงกลางเนี่ยจะเป็นในส่วนของเพิ่ม volume ลด volume นะฮะเปิดปิดเครื่องเสียง ระบบหมุนเวียนอากาศ ระบบ Air เอ ซี ต่างๆ ไฟฉุกเฉินอยู่ตรงกลาง แล้วก็เป็นการกดแบบตัว Piano Touch นะครับซึ่งด้านขวาตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มล็อกรถ แล้วก็ไล่ฝ้าต่างๆ หน้าหลังนะฮะแล้วก็การ touch อย่างเงี้ยคือสมมุติคุณขับไป มันจะอยู่ในระยะสายตาแล้วก็กดได้แบบค่อนข้างง่ายดายนะครับคือตัวรถเนี่ยแดชบอร์ดเนี่ยค่อนข้างมีลูกเล่นเยอะมีความเป็นสามมิติ มีความเป็นเป็นเว้าเป็นชั้นนะครับถัดลงมาด้านล่างนี่นะฮะก็จะเป็นแดชบอร์ดที่ยกขึ้นมา แต่ตรงนี้จะเป็นพลาสติกขึ้นรูปแล้ว กรอบตรงนี้เป็นตัว gloss black นะครับ มี ยู เอส บี สอง จุด ฝั่งซ้ายนะครับก็จะเป็น ยู เอส บี ไว้เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนปกตินะครับ แล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยไว้เชื่อมต่อกับตัวรถนะฮะ พวกฟังก์ชัน Apple CarPlay ต่างๆเนี่ยเสียบตรงนี้เอาเฉพาะฝั่งขวา แล้วก็ดีไซน์ตรงเนี้ยไม่ได้มีแผ่นปิดนะ เออ คือเขาจะดีไซน์คล้ายๆเป็นเหมือนลิ้นชักอะมี สอง ชั้นนะครับ อันนี้วางสมาร์ทโฟนได้ ส่วนด้านล่างก็จะค่อนข้างลึก มีตัว power outlet หนึ่ง จุด นี่ซ่อนอยู่ตรงนี้ เอ้ยดีว่ะ คือลูกเล่นเขาเยอะนะนะครับแม้ว่าตัวจออาจจะไม่ได้แพรวๆมาก แต่ฟังก์ชันแล้วก็การใช้งานต่างๆ sizing เนี่ยผมว่าเขาดีไซน์มาค่อนข้างดีเนี่ยวางสมาร์ทโฟนได้ สอง เครื่องเลย ตรงกลางตรงนี้ยกขึ้นมานะครับเป็น gloss black นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติ รุ่นนี้จะเป็นเกียร์ หก สปีด ซึ่งเวลาคุณดึงเกียร์ลงมาเกียร์ D แล้วคุณตบออกไปทางซ้ายนะครับคุณสามารถ change เกียร์เองได้ หก สปีด อันนี้ไว้เวลาจะเร่งแซงอะไรต่างๆนานานะครับแล้วก็ลงมาด้านล่างนะฮะจะมีตัวเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็โหมดการขับขี่ Drive Mode นะครับส่วนที่วางแก้วก็จะเป็นสอง step แบบนี้ ตรงนี้อาจจะวางแบบแก้วสั้นๆ นิดนึง ตรงนี้วางแก้วลึกนะครับเรามาดูในส่วนของพวงมาลัยกันต่อ ในส่วนของพวงมาลัยอันนี้นะฮะเด่นชัดมาตั้งแต่รุ่นก่อนหน้านี้แล้วผมชอบมากๆนะมองตอนต้นเนี่ยอาจจะแบบเฮ้ยมันดูล้ำไปหรือเปล่าจะขับจะขับยากหรือเปล่า เพราะว่าเขาตัดทั้งด้านบนด้านล่างนะแต่พอคุณมาลองขับจริง ๆ แล้วเนี่ยด้วย sizing ด้วยขนาดนะฮะที่ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปมี grip มาให้อย่างเงี้ยผมบอกเลยว่าเฮ้ยผมชอบนะ คือด้วยความที่เขาดีไซน์หน้าจอประมาณนี้ พอคุณมานั่งเสร็จปุ๊บการที่เขาตัดด้านบนจะทำให้คุณเนี่ยเห็นนะฮะในส่วนของชุดมาตรวัดได้ชัดเจนมากขึ้น แล้วก็ด้านล่างเนี่ยไว้เวลาคุณนั่ง เวลาคุณหมุนพวงมาลัยเนี่ยจะได้ไม่ติดขานะครับพวงมาลัย multifunction นะฮะเพิ่มเสียงลดเสียง ปรับจอต่างๆนะครับแล้วก็ด้านขวานี่ก็ระบบของตัวบลูทูธนะครับวางสายรับสายอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับปรับการแสดงผลได้เนี่ย Personal หนึ่ง Personal สองนะครับ Minimum Driving นะฮะแล้วก็การ touch ต่างๆเนี่ยถือว่าเฮ้ยมันก็ติดนิ้วดีในส่วนตรงนี้มันเป็นยางด้วย แล้วก็ตัวจอเนี่ยไม่ได้หนืด สิ่งที่ผมชอบมากๆสำหรับคันนี้นะอย่างที่บอกว่าระบบความปลอดภัย Airbag หก ลูกนะฮะ เอ บี เอส อี บี ดี Traction ในส่วนของ Blind Spot มีมาให้นะครับ Rear Cross Traffic Alert มีมา Lane Keeping ออกนอกเลน โดยที่ไม่เปิดไฟเลี้ยวแจ้งเตือนต่างๆ มีมาครบ Cruise Control มีมาในราคาเท่านี้นะครับ ทีนี้ผู้ชมนอกจากตอนหน้าจะค่อนข้างสปอร์ตแล้วเดี๋ยวผมพาไปลองนั่งตอนหลังให้ดูว่านั่งแล้วเป็นไงใน sizing แบบผมแบบนี้ไปครับ ในส่วนของห้องโดยสารตอนหลังนะครับสำหรับ Peugeot สองศูนย์ศูนย์แปด เนี่ยตัวประตูเปิดได้องศาประมาณนี้ แล้วก็ตัวเบาะนั่งเนี่ยผมว่าดูด้วยสายตาเนี่ยก็ถือว่าสมไซส์ของเขานะครับ บี เอส ยู วี เดี๋ยวลองนั่งกันดูอ่ะนี่เบาะโดยสารตอนหน้าเซตแบบที่ผมนั่งใช้งานจริงนะครับความสูงราวๆหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนโดยประมาณ อาจจะมีถอยมาเยอะนิดนึงเพราะว่าผมชอบนั่งแบบยาวๆนะครับเหยียดขานิดนึงอ่ะเรามาดูเรื่อง legroom เฮ้ยใช้ได้นะ เนี่ยไขว่ห้างได้นะครับแล้วก็ในส่วนของ headroom ล่ะอันนี้ผมนั่งหลังเต็มเลยอ่ะใช้ได้อยู่นะครับเหลืออยู่ประมาณหนึ่งฝ่ามือนิดๆแต่ตรงเสา C ตรงเนี้ยจะดีไซน์ค่อนข้างมาทึบนิดนึงนะตามสไตล์ตัวถังที่เขาเน้นแบบสปอร์ตแล้วก็เสา C เนี่ยจะลาดลงนะครับแต่ถามว่าพอนั่งจริง ๆ แล้วเนี่ยอ่ะเนี่ยคุณดูกระจกกระจกลงสุดไหมดูสิไม่สุดนะครับกระจกลงได้ประมาณนี้เนาะแล้วก็ด้านหลังผู้ชมราวจับมีมานะครับแล้วก็ซึ่งตรงกลางตรงนี้คุณผู้ชมจะมีตะข่ายนะอาจจะไว้วางสมาร์ทโฟนอย่างเงี้ยผมเข้าใจการดีไซน์เขานะสมมุติคุณแบบมานั่งอ่าไงเฮ้ยเครื่องผมพอดีเลยสงสัยผมต้องซื้อแล้วคันนี้ใช่ไหมแต่ไม่มีแอร์หลังนะครับซึ่งถ้าเกิดเป็นไซส์ประมาณนี้ผมว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้ขี้เหร่นะเพราะว่าแอร์เนี่ยน่าจะถึงอยู่เพราะไซส์เขาไม่ได้ยาวจนเกินไปนะครับส่วนเบาะตอนหลังตรงเนี้ยดีไซน์มาเพื่อให้นั่งสองท่านเพราะว่าพนักพิงศีรษะตรงนี้ไม่มีแล้วก็ที่เท้าแขนไม่มีแต่เบื้องต้นนะตัวเบาะนุ่มแล้วก็นั่งเต็มๆเนี่ยเฮ้ยใช้ได้เลยนั่งได้เลยนะครับกระจกตัวนี้ก็ไม่ได้เล็กจนเกินไปด้วยนะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูขุมพลังกันต่อว่าเครื่องยนต์ของเขานะหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าแรงม้าโดยประมาณนะครับเป็นอย่างไรไปครับ ในส่วนของขุมพลังนะครับ Peugeot สองศูนย์ศูนย์แปด คันนี้นะฮะมาพร้อมเครื่องเบนซิน สาม สูบนะครับเทอร์โบ หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้านะ สองร้อยสามสิบ นิวตันเมตร แล้วก็เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับในส่วนของความจุถังน้ำมันเนี่ย สี่สิบ ลิตรนะครับซึ่งก็สมตัวถังนะ เพราะว่ารถ sizing ประมาณนี้เขาจะวิ่งอยู่ประมาณ สี่สิบ ลิตร สี่สิบห้า ลิตร ห้าสิบ ลิตร อยู่แล้วในส่วนของตัวถังน้ำมันนะครับซึ่งการขับขี่จะเป็นอย่างไรต้องแอบบอกไว้ก่อนว่าเดี๋ยวมีคิว Cokey P นำไป พี โอ วี แล้วก็ไปรีวิวจัดเต็มอีกครั้งหนึ่งแน่ๆนะครับเพราะผมบอกเลยว่าน่าสนใจมาก ราคาเท่านี้กับดีไซน์นะครับก็ที่ผมเคยบอกมาหลายๆคลิปนะสำหรับแบรนด์เปอร์โยเนี่ยนะก็เป็นแบรนด์ที่คุณอาจจะเบื่อเฮ้ยเบื่อรถตลาดเบื่อรถญี่ปุ่นนะครับแล้วก็อยากได้รถยุโรปแล้วราคาเนี่ยอยู่ใน range ที่ว่าเป็นแบบจับต้องได้ง่ายมากล้านสองคุณได้แบบเนี้ย เออน่าสนใจคือถ้าเกิดคุณอยากมาชมมาดูกันได้ที่งาน Motor Expo นะมีหลากหลายสีเลยทั้งสีขาวนะครับสีดำสีส้มนะฮะซึ่งทุกสีเนี่ยสวยหมดเลยนะหลักๆโดยรวมประมาณนี้ก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P ด้วยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ